น้องอิม หมายเลข 70 ครับ นันทวัฒน์ วิจิตรเนตรครับ ตั้มคลัช อู่สองยางเปอร์เซ็นต์จูนใบป่ากระเรกราชกรุ๊ปครับไดโนเจ็ตกระทุ่มแบน ADM คันนี้ 580 ม้า เวลาดีที่สุดคือ 9.3
นี่อิวสลิกมาบนคน
ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่
หน้าเหมือนพี่อิวไงนะ
เหมือนกันนะ
นะ
เออ ใส่หมวกซะหน่อย มาดูครับ 2 ยางเปอร์เซ็นต์
ตกใจนึกว่าพี่อิวมา <laughs> ลืมไปเดี๋ยวเขามาบัฟกูเอง ดิสดิสดิสเดี๋ยวเขามาดิส
เอออย่าไปดิส น้องอิง
เฮ้ยนั่นพี่ทอมครูซมาป่ะน่ะ
มา
ใช่ป่ะที่ข้างหลังอ่ะ
เออผมก็ใช่ด้วยนะ
วิ่งวิ่งดิอ๋อเขาคนละทีมกันคนละทีมกันเขาใช้ทีมเดียวกันไว้
เออ
อ๋อพี่อิวให้ลาย
อ่า
พี่ทอมครูซเป็นคน ดูลายด้านหลัง
ครับ
อ๋อทีมรวมดารานี่ว่า โอ้
เออ
พี่อิวอีกแล้วพี่อิวเหมือนนะ
เออ
เหมือนป่ะ
เหมือน
นี่พี่ทอมครูซ วิ่งน่ารักมาก
ชอบส่งรถรุ่น
สวยเนาะ
เออ
มันดูอเมริกาดิ
คนนะคนไปยืน
คนไปยืนโดเซนเซอร์
เตะเซ็นเซอร์ ให้รถเข้าครับ
พี่อิว
เคยวิ่งอยู่ 9.3 มาดูครับรันเน่
9.4
ไป 9935
9.935 ครับ
สองสะดุดนิดนึง
สำหรับนันทวัฒน์ วิจิตรเนตรนะ ตั้มครัสอูสองอย่างเปอร์เซ็นต์จูนบายป่ากาเลวการาชกรุ๊ป